ถ้าวันนี้มันถ้าวันเลขเรางวดที่แล้วมันออกเลขพี่น้องใช่ไหมห้าหก ถ้าไม่ไม่จำได้มันออกศูนย์เจ็ดสองใช่ไหมครับศูนย์เจ็ดสอง เจ็ดสองนี่เป็นเลขงูศูนย์เจ็ดสองศูนย์ศูนย์แล้วก็มาเลขพี่น้องเลยออกห้าหกออกห้าศูนย์บนออกห้าออกห้าหกออกห้าศูนย์ล่างแล้วออกห้าบวกห้าหกบนห้าหกนี่จะเป็นเลขพึ่ง นำสันนี่เดายากครับไม่ต้องเอาแล้วแต่ว่าวันนี้ ถ้าดู แล้วนะ เดายากมากเลยผมว่ามัน มัน เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนดิ อ่ะเอาตัวนี้ถ้าวันนี้เลขระวังให้ระวังเลขห้องผมละศูนย์หนึ่ง เอาศูนย์หนึ่งครับ งวดที่เล่มหรอกหาศูนย์หาศูนย์หาหนึ่ง งวดนี้มันสิมีหายบ่ เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนเดี๋ยว ศูนย์หนึ่งก็บ่เด่น บ่บ่บ่ ไม่เด่นครับ อ่ะเอาไปเถอะเผื่อมันออกเนาะ เอาเลขระวังไปก่อน อันนี้ถ้าจะซื้อก็ได้หรือไม่เล่นก็ได้นะครับเพราะว่า อยากแต่ว่าจะให้เล่นในชุดนี่ กดหนึ่งให้แม่ผมด้วยนะแม่มี่ นี่ศูนย์หนึ่งกับเจ็ดสามอาทิตย์เรามาดูในชุดผมจะปล่อยในชุดแล้วนะ เอารัฐบาลก่อนทีละชุดอ่ะนี่รัฐบาลครับปล่อยรอบเดียวจบฝากแม่แม่ลง YouTube ด้วยนะขอบคุณทุกแม่แม่พี่ๆที่ลง YouTube ด้วยนะครับนี่รัฐบาลสามสี่เจ็ดเก้ามาหนึ่งตัวเมื่อวานผมวิเคราะห์ไปแล้วไปดูย้อนหลังเอานะครับไม่ขอพูดแล้วนะลงวันที่สี่นะครับแล้วอันนี้ไปหาซื้อลอตเตอรี่สามห้า สามแปดแล้วก็สามเก้านะครับก็คือไปต่อไม่รอแล้วนะจ๊ะ อืม ต่อไปนะครับจะเป็น โอ้ยปวดตาแห้งแบบนึงนะ อันนี้จะเป็นตำลาวเอาตำลาวไปก่อนนะครับงวดนี้ตำลาวเด่นศูนย์กับเจ็ดฟันศูนย์จะมีศูนย์ สาม ศูนย์ หก เจ็ด เก้าแล้วก็เจ็ด ห้าวันนี้เม็ดเดียวให้ศูนย์ เจ็ด หก ศูนย์ เจ็ดอย่าลืมนะคู่เด่นศูนย์ เจ็ดวันนี้นะครับแล้วก็ศูนย์ หกจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็วันนี้นะครับ เจ็ด หกจะเป็นตัวอัดอยู่ตรงนี้กับศูนย์ เก้าวันนี้ให้ดักเลขพี่น้องไปนะครับเบาๆนะครับเหมือนเดิมสเต็ปเดิมระวังเลขเจ็ด แปดนะครับแล้วก็เลขรองวันนี้จะมีศูนย์ เจ็ด เก้าแล้วก็ศูนย์ ห้า เจ็ดถ้าชอบพิจารณานะครับศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด หกแล้วก็ศูนย์ ห้า เจ็ด วันนี้มันเด่นพอๆกันถ้าไม่ไม่ชอบศูนย์แม่รูดเจ็ดถ้าไม่ชอบเจ็ด รูดศูนย์นะครับส่วนอันนี้จะเป็นขนมไทยงวดนี้ฟันสาม รีบไปซื้อรีบไปจัดรีบไปจองนะผมบอกเลยว่าเลขนี้เป็นเลขประทัดที่ผมไปหางประทัดที่ผมไปวัดเขาช่องลม เด่นสามกับเด่นสี่สำหรับรัฐบาลงวดนี้ฟันสามจะมีสามเจ็ด สามห้า สี่เจ็ดแล้วก็สี่ห้า อัดหนักๆเก้าสามแล้วก็สี่เก้าครับแล้วก็ระวังสามหกแล้วก็หกสี่กันไว้ด้วย เผื่อเผื่อมันชอบหลบก็กันไว้ให้แล้วนะครับเม็ดเดียวงวดนี้ให้สี่เก้าสามนะครับแล้วก็ศูนย์สามสี่แล้วก็ศูนย์เก้าสามแคปครับ ผมบอกแล้วนะว่าเป็นเลขจากวัดเขาช่องลมนะครับนี่เป็นเลขประทัดนะครับ ชัดเจนนะครับหรือจะไปเล่นลาวก็ได้มันชอบมาลาวนะผมบอกเลยเดี๋ยวผมให้แม่ดู แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งออกไปเด้ฟ้าวออกเด้ฟ้าวออกเด้บ่แม่นยังบ่แล้วเด้ มึง มันคือเป็นจังซี่วะ อ่ะ เอาในนี้ดีกว่ามันช้าคนออกไปแล้วไม่เป็นไรให้ออกไปเป็นเลขประทัดวัดเขาช่องลมนะบอกเลยนะ ใครเพราะว่างวดที่แล้วเราไปขอได้แปดเก้านะครับนี่ครับ เอา แคปครับ ผมเอาเลขนี้แหละมาจับรัฐบาลนะครับสี่เก้าสาม อ่ะใครไม่ทันเดี๋ยวผมให้แม่แคปอีกรอบนึงอันนี้เป็นเลขประทัดนะสี่เก้าสาม สี่เก้าสี่สามแล้วก็เก้าสามอันนี้เป็นรัฐบาลไทยหรือจะไปเล่นลาวก็ได้บ่เมียมันสอกลาวอีกตีผมย่านสิมาออก มันมันมักเอาเลขรัฐบาลผมไปออกลาวดิระวังดิระวังไว้ดิอ่ะทีนี้รัฐบาลอีกรอบนึงนะครับใครไม่ทันไม่มีที่ซื้อที่แทงกด